รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 กศน.อำเภอบางบ่อ การพัฒนาบุคลากร โครงการประชุมปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 ประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 2 เมษา วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภารกิจต่อเนื่อง ด้านการจัดการศึกษาและการเรียนรู้การศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจการพิเศษและภารกิจอื่น ๆ ภารกิจผู้บริหาร ประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับจังหวัดปีการศึกษา 2565 คณะกรรมการดำเนินงานโครงการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 กศน.อำเภอพระประแดง วันที่ 19 ถึง 21 กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ วันที่ 25 ถึง 27 กศน.อำเภอบางบ่อ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและอื่น ๆ โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ เป็นวิทยากรโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสมุทรปราการ สาขาบางบ่อ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีไทยเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ณ กศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีไทยเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ณ บ้านพักนายอำเภอ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีไทยเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ร่วมสรงน้ำพระและรดน้ำดำหัว ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ รับการประเมินโครงการการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ